เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี วางพวงมาลา เอ็ม วี เอส อันเป็นพวงมาลาประจำตัว นาโกศศพ สมเด็จพระญาณวชิโรดม อดีตเจ้าอาวาส วัดธรรมมงคลเถาบุญญนนท์วิหาร วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตรีหญิงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี สวมชุดไทยจิตรลดา และประดับดวงตราของเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ชั้นปฐมจุลจอมเกล้า พร้อมกับดารา และประดับเหรียญรัตนาภรณ์ รัชกาลที่สิบ ชั้นที่หนึ่ง ในการเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล ครบเจ็ดวัน พระราชทานศพ สมเด็จพระญาณวชิโรดม อดีตเจ้าอาวาส วัดธรรมมงคลเถาบุญญนนทวิหาร ณ อาคารบุญญาวาส วัดธรรมมงคล เถาบุญญนนทวิหาร เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดม ได้มรณภาพด้วยอาการสงบด้วยโรคชรา ในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาที สิริอายุ หนึ่งร้อย ปี สิบเอ็ด เดือน สิบห้า วัน แปดสิบ พรรษา ทั้งนี้กำหนดการอื่นๆ ทางวัดจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไป สำหรับประวัติ สมเด็จพระญาณวชิโรดม เป็นพระภิกษุ ฝ่ายธรรมยุตนิกาย และเจ้าอาวาส วัดธรรมมงคล ถนนสุขุมวิท หนึ่งศูนย์หนึ่ง เขตพระโขนง กรุงเทพมหานคร มีนามเดิมชื่อวิริยังบุญทีกุล เป็นบุตรขุนเพ็ญภาชนารมณ์ กับนางมั่นบุญทีกุล เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ที่สถานีรถไฟปากเพรียว จังหวัดสระบุรี ต่อมาย้ายมาตั้งหลักฐานที่บ้านใหม่สำโรง อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา บรรพชาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ที่วัดสุทธจินดาวรวิหาร อำเภอเมืองนครราชสีมา โดยมีพระธรรมทิติยาน เป็นพระอุปัชฌาย์ ล่าสุด พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดสถาปนา พระพรหมมงคลญาณ ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะ มีราชทินนามที่จารึกในสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระญาณวชิโรดม เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา